โอเคนะครับ ก็ <sighs> ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ Dark Light นะครับ คืออยู่ดีเนี่ยผมก็อยากให้เกมมันแก้หน่อย คือแบบผมตีอยู่ดีใช่ไหมครับ แล้วมันก็ยังไงอะ เขาเรียกว่าออกเลยอะ คือผมก็ตีอยู่ดีๆนะ คลิปนี้มันจะสั้นๆนะครับผม ขออนุญาตแบบจับแบบสั้นๆนะครับ โอ้ คือแบบก็ต้องแบบเสียเวลาให้แอดเขาเชิญมาใหม่ คือต้องขอบคุณแอดจริงๆนะครับผม มา เรามาจับกัน ผมก็จับไม่ค่อยเก่งนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ ป๊อป โอเค มาตั้งใจจับก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะจับยาก ผมเสียเวลากับการที่มันหันไปหันมาอย่างนี้นะครับ โอเค ติดคำว่าเยี่ยมก็ดีกว่าไม่ติดอะไร ต้องล็อกวงเล็กๆหน่อย มา รอมันโจมตีครับ ต้องรอให้มันอยู่ตรงกลางนะ เร็วๆเร็วๆ คือเสียเวลากับการจับก็คือแบบนี้นะครับผม โอเค เร็วๆ โอเค ดีมาก ฟอบ ผมดูละ ผมดูวิธีการจับแล้วครับทุกคน คือต้องให้มันถอยหลังลงไปก่อน ถอยหลังปุ๊บ แล้วเราก็หมุน แล้วก็โยนเลย อันนี้คือเดานะครับผม เดาไว้ก่อน ปั๊บ นี่ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ โอเค เจ็ดบอลสุดท้าย ปั๊บ นี่ หุ้ย เริ่มคล่องว่ะ เริ่มคล่อง หนึ่ง สอง สาม ได้ละ คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการสอนจับหรือเปล่า เอ้า แปลว่า Dark Light นี่ ผมเขียนถูกมาตลอดเลยดิ อ้าว อ้าว <laughs> อะไรวะ แล้วก็มาค้าง อุ้ย ตัวดีด้วย ถ่ายไว้เลย นี่ ขอบคุณนะครับที่เชิญนะครับสำหรับแอด ได้มาแล้ว ตัวที่สามซะด้วย ไปละ เฮ้ย เวลใกล้สามสิบสองแล้วนะครับทุกคน อีกไม่กี่ อีกไม่กี่หมื่น ไป ก็จบแล้ว <laughs> จับได้แค่นี้ ดาร์กไรโอเค มีสามตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวดีเลย ดีสุดแล้วที่จับมา มา ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย ไปละ บ๊ายบาย